สวัสดีครับวันนี้นะครับนชาริติพระแห่งโชคลาภพระศิวลีที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2565 เรามาเตรียมงานเพื่อที่จะเป็นการหล่อพระในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 9 มกราคม 2565 นะครับอาจารย์เจมส์มีสิ่งที่เรียกว่าเป็นตาจักรวาลและก็เป็นการเปิด 8G จักรพรรดิแห่งโชคลาภครับ นี่นะครับด้านนี้เลยนะครับนี่คือพระสุริยะชัยวรมันนะครับคือเป็นสุริยะหนึ่งเดียวในโลกนี้นะครับเป็นพระสุริยะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสุริยะคือผู้ให้ให้ทั้งปวงคือสิ่งที่เราจะได้รับทั้งมวลนั่นเองนะครับและก็ทางด้านนี้นะครับคือพระศิวลีนชาริติพระแห่งโชคลาภนะครับเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการขอพรและก็โชคลาภนะครับ แบล็กนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็คือสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนเรานะครับและก็วันนี้อาจารย์เจมส์รหัสชีวิต8 ปีกายใจเงินงานโชคลาภโง่เฮงฮวงจุ้ยและก็คอนเทนต์ทั้ง8ทิศวันนี้นะครับอาจารย์เจมส์อยากจะให้ทุกคนมีความมั่งคั่งมั่งมีมั่นคงและก็ร่ำรวยด้วย 8G ทั้งปวงทันทีและสมอย่างปรารถนาทันใจทุกคนตลอดปีแล้วก็ตลอดไปทุกคนนะครับ จบพอดีไม่ส